วิธีส่งเบอร์โทรศัพท์ให้เพื่อนทำง่ายๆ ให้เราแตะที่โทรศัพท์ ตรงโทรศัพท์จะเป็นรายชื่อจากซิมมือถือ ส่วนรายชื่อจะเป็นเบอร์ที่บันทึกไว้ในโทรศัพท์นะครับ ถ้าเราอยากส่งเบอร์ที่ต้องการแตะที่ไอคอนรายละเอียด แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ จากนั้นแตะไอคอนจุด สอง จุดแนวตั้ง แตะแบ่งปันรายชื่อ แล้วให้เราแตะแบ่งปันเป็นข้อความ ยกตัวอย่างจะส่งเบอร์ไปที่แพลตฟอร์มแชท Messenger นะครับ แล้วให้เราแตะส่งไปที่เพื่อนที่ต้องการเบอร์โทร ยกตัวอย่างถ้าเป็นมือถือเพื่อน แตะเข้าแชท Messenger แตะเข้าไปแชท Messenger จะสังเกตว่ามีชื่อที่เราส่งไป และก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่ขีดเส้นยาวด้านล่าง ตรงนี้สามารถแตะที่เบอร์และแตะโทรได้เลยนะครับทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ๆครับ